สวัสดีครับผมตุ้มไทยสตรีทนะครับวันนี้นะครับมารับบทเป็นมือปราบปลาช่อนนะครับด้วยความที่ว่าเจ้าของบ่อนะครับเลี้ยงกุ้งแดงนะครับหรือว่าไอ้กุ้งเครฟิชเนี่ยแหละครับคือโดนปลาช่อนนะครับแอบเข้ามากินกุ้งนะครับด้วยตอนที่บ่อนะครับมันมีปัญหาคือเหมือนเป็นช่วงที่คันดินมันแตกนะครับแล้วปลาจากอีกบ่อนะครับมันก็เลยว่ายเข้าไปอยู่ในบ่อที่เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเครฟิชนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้นะครับปลาช่อนนะครับไปไล่กินกุ้งเครฟิชกระจัดกระจายเลยนะฮะได้คำเชิญชวนนะครับให้มาช่วยตกปลาช่อนนะครับออกจากบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับสภาพบ่อนะครับก็จะเป็นบ่อโล่งนะครับอย่างที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยเลยนะครับ บ่อก็จะเป็นบ่อโล่งนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นน้ำตื้นนะครับ ฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นหลุมน้ำลึกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์นะครับคร่าวๆมาสองชุดนะครับเป็นชุด bait กับชุด spin นะครับเดี๋ยวลองดูอุปกรณ์นะว่ามีอะไรมั่งนะครับ และอุปกรณ์ที่ผมเอามาใช้ในวันนี้นะครับมีสองชุดครับ Daiwa นะครับ Zillion รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันก็จะเป็น Daiwa นะครับ Harrier นะครับส่วนคันนี้ผมก็จะเซตเหยื่อง่ายๆนะครับเป็น Vibration ของ Daiwa นะครับ พี ดี เอส นะครับเอาไว้ กรอนะครับเคาะๆตามหน้าดินมานะส่วนอีกคันหนึ่งนี่ก็จะเป็นนี่ครับ Daiwa นะครับ Luvias Airity นะครับอย่างงามนะครับ น้องๆ Exit เลยนะฮะตัวนี้ถ้าใครเคยใช้ Exit นี่บอกได้เลยครับมันอารมณ์เหมือน Exit เนี่ยแหละฮะคันก็จะเป็น Blazon นะครับรุ่นใหม่เหมือนกันครับท้ายนี่เป็นคาร์บอนนะครับ ให้ sense ที่ดีนะครับเวลาปลากัดหรืออะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตกแถวๆนี้ก่อนเลยนะครับเป็นแนวร่องน้ำลึกนะครับจากที่เขาบอกมานะฮะลองเริ่มจากเกียร์ไวเบชั่นดูก่อนนะครับ เช็คระยะความลึกของน้ำด้วยนะฮะ ตัวนี้ที่ใช้อยู่เป็น Daiwa Zillion นะครับ feeling นี่หมุนเนียนเลยนะครับถ้าเทียบจากเมื่อก่อนที่เคยใช้ Zillion ในรุ่นเก่าๆนะฮะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแตกต่างนะครับอารมณ์นี่ไม่เหมือน Zillion เลยนะฮะ รู้สึกประทับใจ ตีก็ ง่ายครับแล้วก็เวลาปลาลากนะครับตัวนี้ก็จะ มีเสียงนะครับถ้าปลาลากนะฮะ มีคลิกเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้ผมจะเซตหน่วงที่เบอร์แปดนะครับกับเหยื่อไวเบชั่นนะครับแล้วก็ปรับคอนี่ให้มีจังหวะ ขยับได้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆถามเรื่องปรับคอนมาเยอะนะครับว่าปรับยังไงอะไรเงี้ยครับคือ ผมเซตตายตัวเลยนะครับคือผมปรับให้ spool มันขยับได้นิดหนึ่งนะครับที่เหลือตรงนี้ผมก็จะมาปรับตามน้ำหนักเหยื่อที่เราใช้เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ คันก็ถือว่าเซนส์โอเคนะครับนี่ผมกรอมานี่ชนปลาชนอะไรนี่รู้สึกหมดเลยนะครับ ชนดินชนอะไรอย่างนี้นะฮะ หน่วงก็ทำงานมีประสิทธิภาพครับ ระบบหน่วงของ Zillion ก็ทำงาน ง่ายนะครับเหมือน Steez เลยนะครับเพราะเป็นระบบเดียวกัน เอส วี Boost นะครับ นี่ครับระบบทำงานง่ายเหมือนเดิมครับ ตีไปไม่ต้องเอานิ้วเลีย อืม โอ้โหหลุด นี่ไงโอ้โหหลุด โอ้ย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊ก ประเภท sinking ดูนะครับเคาะหน้าดินเลย บ่อนี้จากที่ดูๆนะครับน้ำค่อนข้างตื้นนะฮะผมจะลองใช้เหยื่อเป็นประเภท sink ก่อนนะครับให้เหยื่อมันเวลาเรากอให้มันเคาะหน้าดินมาก่อนเลยนะฮะส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับนี่ก็จะเป็นคัน spin นะครับ Blazon นะครับ เป็นรุ่นที่ redesign ใหม่นะครับตูดเป็นคาร์บอนนะครับจะสามารถจับ sense สัมผัสได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รอกนี่ก็จะเป็น Luvias Airity นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยอ่า body นี่คือเรียกง่ายๆว่าคล้ายๆ Exit เลยนะฮะเป็นรอกรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ คันตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับลองใช้งานแล้วก็เบาดีนะครับอย่างแล้วก็ตีดีด้วยนะครับ sense ใช้ได้เลยนะฮะเคาะมานี่โดนอะไรนี่รู้สึกหมดเลยนะครับปลาเปอร์นี่ดินเดินคันดงคันดินนะครับ เนี่ยครับผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นดินนะครับตรงไหนชนปลาเราก็จะรู้สึกว่ามันชนปลานะฮะแยกแยะได้ว่าคืออะไรนะครับ บาซอนตัวนี้ค่อนข้างดีดเหยื่อดีนะครับสะบัดนิดเดียวไปไกลมากครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นปลั๊ก สี่จุดห้า เซนนะครับ ส่วน balance คันก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ balance ก็อยู่ประมาณช่วงปลายคันที่เราจับพอดีนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรากอหรืออะไรก็จะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักก็เบาครับ อืมนี่ไงโดนแล้วอืม แหมเป็นช่อนน้อยนะครับ นี่นะครับตัวแสบนะฮะ ไล่กินกุ้งชาวบ้านเขานะครับนี่เป็นภารกิจนะครับต้องตกพวกไอช่อนน้อยนี่ออกให้หมดนะฮะปลั๊กที่ใช้ก็จะเป็นของไดว่านะครับรุ่น Silver Creek Minnow นะครับขนาด สี่จุดห้า นะครับเป็น sinking นะฮะ ผมจะลองเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Steez นะครับ Shad เอส พี นะครับ กรอเฉยๆนะครับแล้วก็ให้มันขุดหน้าดินมานิดนึง นี่ครับลองเป็นปลั๊กประเภทแชทดูนะครับ ปลากอรอไม่นานนะฮะ ตรงนี้น้ำตื้นมากนะครับเราต้อง เดินแบบช้าๆหน่อยนะครับเดินเร็วเดี๋ยวปลามันจะรู้ตัวนะฮะ ต้องค่อยๆเดินแล้วก็ย่องไปตีครับไล่ไปเรื่อยๆครับ อื้อหือนี่ไงอยู่แล้วครับ แหมมันนอนนี่นะครับ นอนซุ่มอยู่แนวตามน้ำตื้นเนี่ยนะฮะ เอ้ย อืมไอตัวแสบ แม่แอบกินกุ้งที่เขาเลี้ยงกันนะครับนี่ผมใช้เหยื่อที่เป็นแนวแชทนะครับ แนวแชทก็คือเวลาตีไปนี่เหยื่อมันจะลอยแล้วเราก็กอให้มันจมนะครับสภาพพื้นที่หมายนะครับมันเป็นแนวคันดินนะครับก็คือจากตื้นแล้วก็ไล่ไปลึกนะฮะพอเราตีแชร์แล้วเราพอเราจังหวะที่เรากอนะครับเหยื่อมันก็จะมุดถึงหน้าดินเลยนะฮะซึ่งไอจุดที่เราจะเน้นเราจะเน้นตรงแนวรอบนอกเนี่ยแหละครับก็เลยใช้เป็นเหยื่อประเภทแนวนี้ก็จะ work นะครับ นี่ไงโดนแล้วครับ นี่ไงไอตัวแสบ แอบกินกุ้งชาวบ้านครับโอ้โหหลุด เสียดายนะครับ มีไซส์ด้วยนะเมื่อกี้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ร่องน้ำลึกสุดครับของในบ่อนะฮะคิดว่าปลาน่าจะนอนรวมอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ นี่ไงโดนอีกแล้ว อื้อหือ ขุดดินนะครับขุดดินนะครับ โดนปุ๊บขุดดินเลยนะครับอื้อหือแสบนะครับแสบ เดี๋ยวต้องรีบดึงขึ้นมาครับเพราะว่าเดี๋ยวสะบัดหลุดอย่างเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับเรียบร้อยเจอ แชทของไดว่าเข้าไปนะครับ ยาซ่า เจอแชทครับได้เรื่องไซส์ดีด้วยครับตัวนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยเสร็จไดว่าแชทนะครับใช้เหยื่อแนวนี้กับบ่อนี่คือปลากอรอไม่นานครับกองเดียวเลยฮะไม่ต้องคิดมากครับ เหมือนจะเจอปลาจิบนะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ นี่ไงโดนอีกแล้ว อือปลากอรอไม่นานครับ ยกขึ้นฝั่งเลย อืมโอ้โหไซส์ดีด้วยตัวนี้ นี่ครับตัวแสบแอบกินกุ้งชาวบ้านเขานะครับ แล้วเป็นกุ้ง crayfish ด้วยนะครับกิโลละห้าร้อยนะครับกุ้ง crayfish ดูเลยครับโอ้โหอ้วนตับเลย ไซส์ดีเลยนะนี่ นี่ถุงนี้รวมๆน่าจะประมาณสักเกือบเกือบ เกือบสองได้แล้วนะครับนี่ โลปลายๆนะครับถุงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานรวมเย็นนี้จะเท่าไหร่นะฮะ หาตัวต่อไปครับกำจัดให้ได้มากที่สุดนะครับ เหมือนจะมีจิบอยู่ข้างหน้าตัวไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ลองตีดูแล้ว เน้นลายที่มันขึ้นเลยครับ นี่ไงใช่จริงๆด้วยอื้อหือ นี่ครับเรียบร้อยปลากอรอไม่นานนะครับดูมันขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตีใส่นะฮะ หืมแต่ละตัวนะครับอ้วนตับเลยนะครับ ไม่ได้ว่ากินดีอยู่ดีนะตัวนี้ไซส์ดีเลยนะครับนี่ น่าจะมีเกือบ ครึ่งโลได้นะตัวนี้ แกงส้มต้องมาแล้วครับวันนี้ ดูลายปลาจิบอย่างเดียวนะครับแล้วค่อยตีใส่เลยนะครับ ผมคิดว่านั้นน่าใช่นะครับ ลายนี้นะครับไม่รู้ว่าใช่ปลาหรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่ปลาช่อนหรือเปล่านะครับแต่ขึ้นเมื่อกี้คล้ายๆนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ อันนี้หลอนนะฮะ คันถือว่าเซนส์ดีนะครับ ท้ายเป็นคาร์บอนนะครับ จะค่อนข้างให้เซนส์ที่ดีนะครับเวลาปลากัดหรือจังหวะที่มันเหยื่อไปกระทบกระทั่งอะไรนะฮะส่วนคันก็ power lift โอเคเลยครับดีชอบครับส่วนรอกนี้ผมให้สามผ่านเลยฮะหมุนเนียนครับ อ่านี่ไงอันนี้ผมว่าเนี้ยปลาช่อน นี่ไงโดนอีกแล้ว อืม นี่ครับปลากอรอไม่นานครับ ปั๊มให้เร็วแล้วยกให้รีบ แล้วรีบยกให้มันพ้นบ่อให้เร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวหลุดจะเข้าไปแอบกินปลาเขาอีก ตอนนี้ปลารวมก็ประมาณหกตัวแล้วนะครับก็น้ำหนักรวมๆคร่าวๆนะสองโลกว่าแล้วนะครับก็จะมีไซส์ครึ่งโลนะครับ สามสี่ขีด อยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นการที่ผมใช้เหยื่อพวกแนว shad นะครับข้อดีของเหยื่อแนวนี้นะครับที่เป็น shad นะครับเวลาเราใช้กับพวกงานบ่อเนี่ยนะครับจังหวะที่เราตีไปนะครับเหยื่อมันจะลอยน้ำนี้นะครับพอเรากอแล้วเหยื่อมันก็จะจมอยู่อย่างนี้ถึงหน้าดินปุ๊บเราหยุดเนี่ยเหยื่อมันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ พอลอยเสร็จแล้วก็กอเข้าไปอีกให้มันชนหน้าดินอีกแล้วก็ปล่อยให้มันลอยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ปลาช่อนนะครับกัดง่ายเลยนะครับ ถ้าเจอเหยื่อแนวนี้เข้าไปนะครับก็ จากที่ผมเมื่อกี้ลองกระดี่แล้วนะครับคือน้ำมันค่อนข้าง ตื้นไปที่จะใช้กระดี่นะครับผมก็เลยประยุกต์มาใช้เป็นเหยื่อแนวแชทเนี่ยแหละครับได้ผลงานรัวๆนะครับนี่กดมา หกตัวแล้วนะครับตอนนี้ยังมีเวลาเยอะครับน่าจะประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับก็ช่วย ทางเจ้าของบ่อนะครับเอาปลาช่อนออกนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็รอติดตามดูต่อไปแล้วว่าผลงานรวมจะเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ไงโอ้โห โอ้โหหลุด กระโดดตัวลอยแล้วนะเมื่อกี้ เป็ดง้างเลยนะครับโอ้โหเสียดายนะครับหลุด นี่ไงโดนแล้ว อืมไอตัวแสบ วันนี้มาในบทของมือปราบปลาช่อน เล็กใหญ่นี่เอาหมดเลยนะครับต้องกำจัดให้หมดครับนี่ นี่ไงโอ้โหอยู่ไหมเอาอยู่นะครับ นี่ไงโดนอีกแล้ว อาซ่า นี่ไงโดนแล้ว โอ้โหตัวนี้ไซส์ดีนี่เนี่ย กัดแล้วกระโดดเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้มิดคอครับนี่อม เข้าเต็มๆเลย สายใหญ่มากน่าจะโอ้โหนี่ไล่ๆโลเลยนะนี่แปดเก้าขีดไม่มีแน่นอนตัวนี้ แล้วเขาบอกว่าปลาที่มันกิน กุ้งบ่อนี้นะครับเขาบอกว่าเนื้อมันอร่อยมากเลยนะฮะ เพราะมันกุ้งที่มันกินมันกิโลละห้าร้อยเลยนะฮะนี่นะครับโอ้โหตัวนี้ร่วมๆโลตัวนี้ไซส์ดีกัดนี่เต็มปากเลย แชทของไดว่าครับ ถุงนี้ก็ประมาณ นี่ก็สี่ตัวแล้วครับนี่บวก ไซส์โลไปอีกตัวนี้เป็นห้าตัวนะครับรวมก็ปลารวมตรงนี้จะประมาณสักสามโลขึ้นแล้วครับ ถือว่า กำจัดไปได้ พอสมควรนะครับ แต่ว่าเวลาเหลือเยอะครับเดี๋ยวลอง ไล่ไปเรื่อยๆว่าจะเก็บได้กี่ตัวนะครับวันนี้ การใช้เหยื่อประเภทนี้ก็ง่ายมากเลยครับ เหยื่อจากแนวตระกูลแชทเนี่ยนะครับ กอให้มันชนคันดินก่อนนะครับแล้วเราก็ปล่อย พอเราหยุดกอนะครับเหยื่อมันก็จะลอยขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยแล้วก็กอนะครับมันก็จะ ลักษณะมันก็จะทิ่มดินทิ่มดินทิ่มดินอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะเราจะต้องเน้นปลาช่อนนะปลาช่อนมันก็จะนอนอยู่ตาม แนวหน้าพื้นดินนะครับเพราะบ่อไม่ได้น้ำลึกมากนะครับ นี่ไงโดนอีกแล้ว ปลากอรอไม่นาน เล็กๆน้อยๆเก็บให้หมดครับ วันนี้เรามาในนามมือปราบปลาช่อนนะครับโอ้โหปลาหมอนะครับปลาหมอนี่ปล่อยไปเลยนะครับ ปลาหมอนี่ไม่ใช่เป้าหมายนะครับ ปลาหมอนี่เป็นปลาที่มี เหงือกแหลมนะครับ นั้นเวลาจับต้องระวังนะครับ ได้สิบกว่าตัวแล้วครับ
ได้ตัวใหญ่ไหม
มีไซส์โลมาตัวนั่นนะก็ประมาณครึ่งโล สิบกว่าตัว
มือเหมือนกันเนี่ย
มีเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้น่าใกล้ๆโลเลย
แจ๋วเลย
ตอนนั้นก็ประมาณครึ่งโลเฉลี่ยอยู่มาเนี่ยฮะ
เนี่ยเนื้อดี
<laughs> กินแต่กุ้งใช่ไหม ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมนะครับพอดีจะได้กระถ่ายที่บ่อแล้วว่ามืดมากไม่มีแสงเดี๋ยวลองดูว่าปลารวมวันนี้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับกับการปราบปลาช่อนจากบ่อกุ้งนะฮะลองถือคร่าวๆเนี่ยประมาณน่าสักมีสามโลนะฮะ ไซส์ใหญ่ไซส์โลนะครับนี่ตัวนี้ หนึ่งตัวนะครับสองสามสี่ ห้านะครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับ หนึ่งโหลนะครับท้ายผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็รอชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับเร็วๆนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ